วันนี้นะคะเราก็ได้มีโอกาสมาเปิดสาขาใหม่นะคะ วัดคาเฟ่ของเรานะคะ อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะคะ แล้วก็วันนี้เราก็ได้มีโอกาสได้มาคุยนะคะ กับน้องเกดนะคะ เจ้าของร้านคนสวยนะคะ ขออนุญาตให้แนะนำตัวนิดนึงค่ะว่าชื่ออะไรเอ่ย
ค่ะ ก็สวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
ก็ชื่อน้องเกดอะค่ะ
อืม อายุเท่าไหร่คะ
ตอนนี้ก็ <laughs> สามสิบสามค่ะ <chuckles>
อายุ สามสิบสาม นะคะ แต่ว่าหน้าตา ยี่สิบสาม อยู่นะคะ อ่า ขอถามนิดนึง อ่า เรียนจบอะไรมาคะ
ก็เรียนจบอ่าการตลาดนะคะ
อืมเรียนจบการตลาดมาโอ้
ค่ะจบการตลาด ใช่
ดีเลยนะคะ แล้วก็คือสิ่งที่ ที่อยากรู้อยากถามก็คือถามว่า เอ่อ ก่อนหน้านี้ได้ข่าวว่าเคยเปิดร้านกาแฟ ใช่ไหมคะ
ค่ะใช่
เคยขายมาก่อน
ใช่ใช่ค่ะน่าจะประมาณแบบเอ่อแปดเก้าปีที่แล้วค่ะคือนานมากๆค่ะ
อืม โอ้ <chuckles> แปด แปดเก้าปีที่แล้ว แล้วทีเนี้ยก่อนที่จะมาเปิดร้านกับเราเนี่ย
ใช่
ประกอบอาชีพอะไรมาก่อนคะ
อ่าเป็นเป็นเหมือนอ่าผู้ช่วยอยู่ร้านยาค่ะอยู่โรงพยาบาลกรุงเทพ
อืม อืม
ค่ะ
ทำงานดีแหละ เออมีอาชีพนะคะที่มั่นคงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วทำไมถึงมีแนวคิดที่ตัดสินใจว่าอยากจะมาเปิดร้านเป็นของตัวเองหรืออะไรอย่างเงี้ยคะ
ก็เราอยากมีอาชีพที่มั่นคงอย่างเงี้ยค่ะเหมือนถ้าเราทำงานบริษัทเราก็จะแบบทำได้แค่ในในอายุช่วงหนึ่งของเราอะค่ะ
อืม ค่ะ
เมื่อเราอายุมากขึ้นประมาณเนี้ยค่ะก็คงจะแบบอืมอยากอยากเกษียณอยากหยุดงานบริษัทแล้วก็มาทำอะไรเป็นอาชีพอิสระอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็สามารถทำเป็นอาชีพเราได้ตลอดเลย
อืม อืมใช่ค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
คนรุ่นใหม่ทันสมัยขนาดนี้ ทำไมถึงคิดที่จะเปิดร้านกาแฟโบราณคะ
เอ่อชื่นชอบค่ะชื่นชอบเพราะว่าด้วยด้วยด้วยที่เคยบอกว่าอ่าเคยเปิดมาแล้วใช่ค่ะแล้วก็เห็นในยูทูบด้วยในเฟซบุ๊กด้วยอย่างเงี้ยค่ะว่าอ่า
อืม ค่ะ อืม
Wat Caffe คือแบบเป็นกาแฟโบราณที่ตัวเองเคยขายอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็เลยชื่นชอบแล้วก็เลยทำให้มีแบบความคิดว่าอุ๊ยอยากกลับมาเปิดอีกทีหนึ่ง <chuckles>
อ๋อค่ะ <laughs> คือเรียกได้ว่าไปดูยูทูบปุ๊บแล้วมีแรงบันดาลใจอา
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ <chuckles>
มีแรงบันดาลใจ เสร็จแล้วทีเนี้ยถามว่า เอ่อ ก่อนที่ จะตัดสินใจเนี่ยดูข้อมูลเยอะไหมคะ
ก็พอสมควรค่ะ เข้าไปดูในเฟซบุ๊กด้วย แล้วก็ในยูทูบด้วยอะค่ะ
อืม อืม ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค้นหายังไงคะถึงไปเจอ Wat Caf'e
ก็เหมือนเข้าไปในกลุ่มกาแฟอะค่ะ
อืมเข้าไปอยู่ในกลุ่มกาแฟต่าง
<chuckles> ใช่ค่ะ
ๆ แล้วไปเจอ
ก็ไปเจอพอดีค่ะ
อืมค่ะ แล้วมีจุดเด่นอะไรที่ทำให้รู้สึกว่า เฮ้ย ฉันต้องเลือกแบรนด์นี้นะ
ชอบตรงที่ อ่า Wat Caf'e บริการดี
อืมค่ะ
ก็คือเหมือนแบบเราอยู่ต่างจังหวัด อย่างเงี้ยค่ะ Wat Caf'e ก็แบบสามารถมาหาเรา
ค่ะ
มาสอนเรา มาช่วยเราจัดร้านได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็คือจะตอบโจทย์แบบคนที่เหมือนแบบดูแลธุรกิจคนเดียว ทำคนเดียว
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ก็เรียกได้ว่าเหมาะสำหรับสาวโสดอย่างน้องเกดเลย
ใช่
<chuckles> นะคะ
<chuckles>
มีทีมงานบริการถึงที่นะคะ แล้วก็ในส่วนของ พี่เห็นรูปแบบร้านที่เราเลือกนะคะ รูปแบบร้านที่เราเลือกก็คือนี่เป็นแบบใหม่แกะกล่องนะคะ
ค่ะ <chuckles>
มีแนวคิดอะไรถึงเลือกสไตล์นี้คะ
เอ่อ พอดีก็เข้าไปดูในกลุ่มเหมือนกันค่ะ ในกลุ่มที่แบบว่าทำร้านกาแฟอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อื
แล้วก็เห็นเป็นทรง
ม
Minimal ซึ่งแบบว่าเป็นแบบสไตล์ใหม่เก๋ ๆ อะค่ะ
ค่ะ
ก็เลยชื่นชอบ ก็เลยขอแบบออกแบบเอง อย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
ใช่
แล้วทาง อ่า แฟรนไชส์ Wat Caf'e เขาช่วยดูแลอะไรบ้างในส่วนของการตกแต่งร้าน
ดูแลเกือบ เกือบทั้งหมดนะคะ <chuckles> เกือบทั้งหมดเลยค่ะ ต้องว่าเกือบทั้งหมด เพราะว่าแนะนำช่างให้ด้วย
อืม ค่ะ
ค่ะ ก็คือแนะนำช่างให้ด้วย ช่างก็บริการดี มาวัดที่ให้ถึงที่
อื
อย่างเงี้ยค่ะ
มค่ะ
แล้วก็จะมีป้าย มี อ่า โพรโมชันให้ อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ใช่
ก็เรียกได้ว่าครบวงจร
ครบวงจรเลยค่ะ
นะคะ ครบครันค่ะ
ใครอยากเปิดก็แนะนำค่ะ <chuckles>
เออ นะคะ แล้วก็ในส่วนตัวเราเองก่อนเลย ได้ลองชิมรสชาติหรือยังคะ
อา ชิมแล้วค่ะ
ชิมแล้วเป็นยังไงบ้างเอ่ย?
ชิมชาไทยค่ะ หอมค่ะ
อืม
หอมอร่อยอะค่ะ
พี่เห็นตอนชักชาเขียวอะไรนะ หอมมาก <chuckles>
ใช่ ใช่ค่ะแต่ชาเขียวคือหอมจริงค่ะ ตอนชักชาเขียว <chuckles>
อืม ค่ะ ส่วนตัวเราทานกาแฟไหมคะ?
ส่วนตัวหนูไม่ทานกาแฟค่ะ แต่เป็นคนชอบชาน อ่า ทานชาไทย
อืม ทานชาไทยค่ะ ของเราก็จะมี signature เยอะ แล้วหลังจากที่ หลังจัดร้านเสร็จ อ่า ตั้งแต่เปิดมาเรารู้สึกเป็นไงบ้างคะ?
อ่า ก็รู้สึกโอเคค่ะ
โอเคขาย
โอ
ขายดีไหม?
ขายดี ขายดีค่ะ <chuckles> ยังเพิ่งเพิ่งได้พักค่ะ <chuckles> ตั้งตั้งแต่เปิดร้านเพิ่งได้พัก
<chuckles> ขายดี จะเรียกว่าชงไม่ได้หยุด อืมเพิ่งได้พักนะคะ ในส่วนของการบริการ อะไรเงี้ยค่ะ ถามว่า อ่า ตั้งแต่เริ่มติดต่อพูดคุยเข้าไปกับทีมงาน Wat Caf'e อะค่ะ
ค่ะ
ที่อยากให้พูดถึงความประทับใจ หรือว่าเขามีอะไรบริการเราบ้างเนี่ยค่ะ
อืม ก็ครั้งแรกนะคะ ก็เหมือนน่าจะ น่าจะ add LINE ไปอะค่ะ
ค่ะ
ก็น่าจะเจอครูฝน
ใช่ค่ะ <chuckles>
ค่ะ ก็เหมือนได้คุยกันอยู่ประมาณ สองสาม รอบค่ะ รอบแรกก็เหมือนเข้าไปสอบถามรายละเอียดก่อนค่ะ
อืม ค่ะ
พอสักประมาณเดือนที่ สอง ที่ สาม ก็ทักไปถามอีกว่า เออ ถ้าหนูจะออกแบบร้านแบบนี้ ๆ ได้ไหม อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ครูฝนก็ให้คำแนะนำดีมากค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ ให้คำแนะนำตั้งแต่ ทรงร้านสีร้านอย่างเงี้ยค่ะอืม
ค่ะ แล้วก็ในส่วนของทีมสอนเป็นไงบ้างคะทีมสอน
ทีมสอนก็โอเคค่ะ เป็นทีมเป็นทีมเวิร์กที่ที่เยี่ยมค่ะ
<laughs> ค่ะ
ก็คือแบบเปิดร้านวันแรกก็ภูมิภูมิใจค่ะ ภูมิใจ
คิดยังไงถึงเลือกทำเลพิกัดโซนนี้เอ่ย
อ๋อพิกัดโซนนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ มองเห็นอะไรของโซนนี้
อ่าหนึ่งเลยนะคะ หาที่จอดรถง่าย เพราะว่ามันสามารถจอดฝั่งนู้น
อืม ค่ะ
หรือว่าฝั่งนี้แล้วก็เดินมาได้ค่ะ
ค่ะ อืม
แล้วก็ช่วงเย็นๆนะคะ แถวนี้ก็คือจะเป็นแบบขายอาหารนะคะ ทั้งทั้งแถบเลยนะคะ
อื ม หนึ่งสิ่งที่ต้องคิดก่อนการเปิดร้านก็คือการเลือกทำเลนะคะ
ใช
อย่างน้องเกดก็ถือว่าได้ทำเลที่ดีมากๆนะคะ
่ อืมค่ะค่ะ
แล้วทีนี้เห็นมีฟู้ดเดลิเวอรี่เยอะ
ค่ะ
เรามีความคิดหรือว่าแนวคิดยังไงกับฟู้ดเดลิเวอรี่
ก็ food delivery ก็ตอบโจทย์นะคะ ก็เป็นเป็นส่วนหนึ่งเลยนะคะที่ทำให้ร้านมียอดค่ะ
อืม ค่ะ
แล้วก็คิดว่าน่าจะน่าจะติดตั้งค่ะ
ติดตั้งเร็วๆนี้เราก็น่าจะมีนะคะ
เร็วๆนี้ ใช่ใช่ค่ะ
ลูกค้าท่านใดที่อยากจะทาน Wat Caf'e นะคะ ในเมืองขอนแก่น อย่าลืมเนาะ เดี๋ยวติดตามว่าเราจะลงในแอปไหนบ้าง น่าจะทุกแอปในจังหวัดนี้เลยนะคะ แล้วก็สุดท้ายพี่ฝนขอให้น้องเกดฝากร้านตัวเองนิดนึงค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะก็อ่าแฟรนไชส์ Wat Caf'e นะคะ เป็นกาแฟโบราณค่ะ ก็ตั้งอยู่พิกัดนะคะอำเภอเมืองค่ะ จังหวัดขอนแก่นค่ะ บ้านบ้านสีฐานนะคะ ตรงข้ามหมู่บ้านบุษรินค่ะ
หรือพิกัดเด่นๆที่เห็นตรงตรงหน้าร้านเราเลยคือร้านก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวร้านก๋วยเตี๋ยวชามทอง
อ่า ก๋วยเตี๋ยวชามทองก็เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่ขึ้นชื่อของที่นี่นะคะเพราะว่า
ใช่
ตั้งแต่เรามามาเปิดร้านปุ๊บลูกค้าก็เข้าไม่ขาดสายเลยนะคะ ยังไงก็ฝากแวะทานเครื่องดื่มวัดคาเฟ่แล้วก็อย่าลืมมาทานก๋วยเตี๋ยวที่ชามทองด้วยนะคะ
ก็ปรึกษาค่ะ
ค่ะ
ว่าอยากจะทำ
อืม
เห็น เห็นเขาว่าขายดีมาก อร่อยมาก ก็เลย พ่อแม่ก็เลยคิดอยู่ เออ ไหน ๆ แล้วก็อยากจะทำอะไรเป็นของตัวเอง
ค่ะ
อ่า เป็นลูกน้องก็ไม่รุ่ง เอ่อ เคยขายน้ำ ลุงก็กะ ขายน้ำ แต่ไม่ใช่ว่า ขายน้ำที่กรุงเทพ
ก็เคยขายน้ำมาก่อนเนาะ
เคยขายน้ำมาก่อน พี่น้องก็เคยขาย
คุณพ่อคุณแม่มีความรู้สึกยังไงบ้างคะกับอ่าแบรนด์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ภูมิใจค่ะภูมิใจมากค่ะ อร่อยมากค่ะ
อร่อยมากใช่ไหมคะ
ค่ะ
เมื่อเช้าชิมเมนูอะไรไปคะ
ชามะนาว
ชามะนาว
แล้วก็ เอ่อ ชาเขียว
อา
อย่างงี้เลย
รสชาติอย่างนี้เลย <laughs> ค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็ภูมิใจนะก็จริงๆแล้วผมก็สนับสนุนเขาทุกอย่างอะ
อา
แบบไหนงานไหนที่เขารับใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
ก่อนที่จะทำเราก็ปรึกษาเออว่าเออ
ปรึกษาทุกอย่างค่ะ
ผมก็ใช่ ก็ทำมาทุกอย่างว่าเออ
แต่เขาก็เก่ง
งานนี้เราหนูก็ชอบเขาบอกเราหนูก็อยากจะทำอีกครั้งหนึ่งจริงๆแล้วเขาก็มีพื้นฐานอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
เรื่องการขายพวกกาแฟกาแฟอะไรเขามีพื้นฐานแต่แล้ว
ก็สนับสนุนค่ะ
ก็เลยว่าเออน่าจะง่ายนะตรงนี้ก็น่าจะง่ายก็น่าจะดีขึ้นอย่างเงี้ยครับผมก็สนับสนุน
ค่ะ ค่ะ
ให้ให้น้องเขาเลือกว่าเออ อยากจะได้แบรนด์ไหนหรือว่าอะไรก็หาข้อมูลเอาเองอย่างนี้
ค่ะ
ก็ก็จะสนับสนุนอยู่เบื้องหลังเขาก็บอกไปอย่างนี้
ค่ะ วันนี้ก็เรียกได้ว่าน้องก็ปรึกษากับครอบครัวคุณพ่อคุณแม่นะคะน้อง
อ่าใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ก็เป็นผู้ตัดสินใจที่จะเลือกแบรนด์เลือกอะไร
อ่า
ใช่ค่ะ
ต่างๆเองนะคะ
ใช่ครับ
ก็ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่มากๆที่คอย support แล้วก็ยินดีที่น้องเลือกแบรนด์วัดคาเฟ่ของเรานะคะ
ค่ะ
แล้วก็เมื่อสักครู่นะคะ เห็นชงไปหลายแก้วเลย หลักสูตรคอร์สเรียนของเรายากไหมคะ
ไม่ยากค่ะจำง่ายอะค่ะก็ขนาดเพิ่งชงวันนี้วันแรกเนี้ยค่ะก็เริ่มจำได้เยอะแล้วค่ะ
อืม อืม เรียกได้ว่าเมนูมีเยอะมากนะคะ
เยอะมาก
ของการขายวันนี้ขายอันไหนดีสุดคะที่ชงเยอะสุดเลย
วันนี้น่าจะเป็นชากาแฟชาเขียว
อืม ชากาแฟชาเขียวเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยววันหน้าเปิดร้านน่าจะมีจัดเมนูจัดเต็มหลายอย่างนะคะ
ได้
เดี๋ยวพี่ฝนมีของมาฝากนิดนึงนะคะ จะเป็นชุด อ่า กระเป๋านะคะ
อ๋อ
น่ารักน่ารักของวัดคาเฟ่นะคะฝากไว้ให้หิ้วไปซื้อของนะคะ
น่ารักมากเลยค่ะ
แล้วก็ขอบคุณน้องเกดมากๆ ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ วันนี้มาร่วมพูดคุยน่ารักมากๆค่ะ
ค่ะเกดก็ขอบคุณพี่ฝนเหมือนกันค่ะ
ค่ะยินดีค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ